สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 มกราคม 2026 นะครับ คือทั่วโลกนี่กำลังจับตาสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันแบบ แทบไม่กระพริบตาเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับอิหร่าน ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนระอุที่สุดในรอบหลายปีเลย
แล้วคือประเด็นหลักมันมาจากเหตุการณ์ที่เวเนซุเอลาก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมครับ ที่หน่วยรบพิเศษสหรัฐเขาไปสร้างบรรทัดฐานใหม่ ด้วยการบุกเข้าไปจับผู้นำประเทศเขามา
ใช่เลยค่ะ นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
มันเลยเกิดคำถามดังไปทั่วโลกเลยว่า เอ๊ะ แล้วที่เตหะรานที่อิหร่านเนี่ยจะโดนแบบเดียวกันหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากข้อมูลข่าวกรองที่ออกมานะครับ ว่าโลกเรากำลังเดินไปทางไหนกันแน่
สถานการณ์นี้มันน่าสนใจตรงที่มันมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆมาแล้วนะคะ มันเหมือนการบอกว่ากติกาเดิมๆที่เคยใช้กันมา อาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกเกินเลยดีกว่า ปัจจัยที่เหมือนเป็นเงาตามตัวสถานการณ์ทั้งหมดตอนนี้ ก็คือปฏิบัติการที่ชื่อ Absolute Resolve ในเวเนซุเอลา คือมันไม่ใช่แค่ปฏิบัติการทหารธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ ทำไมมันถึงเปลี่ยนเกมได้ขนาดนั้นครับ
ต้องบอกว่ามันคือการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบเลยค่ะ หน่วยเดลต้าฟอร์ซบุกเข้าไปใจกลางกรุงการากัส
ครับ
แล้วก็จับตัวประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรได้ในเวลาแค่ 25 นาทีเท่านั้นเองค่ะ
25 นาที
ใช่ค่ะ แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีที่นิวยอร์กเลย แต่สิ่งที่มันสั่นสะเทือนโลกจริง ๆ ไม่ใช่ความเร็วนะคะ แต่คือนัยของมัน
ในที่ว่านี่คือ
คือมันเป็นการประกาศเลยค่ะว่า อธิปไตยของชาติไม่ใช่กรอบคุ้มกันผู้นำอีกต่อไปแล้ว ถ้าสหรัฐมองว่าคุณเป็นภัยคุกคาม มันคือการสร้างบรรทัดฐานใหม่ที่น่ากลัวมากสำหรับผู้นำประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกเลยค่ะ เหมือนเป็นการบอกว่าทำเนียบประธานาธิบดีของคุณไม่ปลอดภัยอีกแล้วนะ
โอ้ หวึมฉีกตำรากฎหมายระหว่างประเทศทิ้งไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้วอชิงตันก็เหมือนจะส่งสัญญาณแบบเดียวกันไปที่เตหะรานแบบชัดๆเลย มีสัญญาณอะไรที่จับต้องได้บ้างครับ
ชัดเจนมากค่ะ เริ่มจากข้อความของประธานาธิบดีทรัมป์เลย ที่ส่งถึงผู้ประท้วงชาวอิหร่านว่า ความช่วยเหลือกำลังเดินทางไป
อืม
ซึ่งพอมาอยู่ในบริบทหลังเหตุการณ์ที่เวเนซุเอลา ไม่มีใครมองว่ามันเป็นแค่การสนับสนุนทางการทูตแล้วค่ะ
มันเหมือนเป็นคำขู่ที่ซ่อนความในเอาไว้
ถูกต้องค่ะ แต่ที่หนักกว่านั้นคือมาตรการทางเศรษฐกิจที่เรียกว่าการปิดล้อมเบ็ดเสร็จ หรือ total siege ด้วยการประกาศกำแพงภาษี 25%กับทุกประเทศที่ยังทำธุรกิจกับอิหร่าน
คำว่าปิดล้อมเป็ดเสร็จนี่ ฟังดูเหมือนการปิดล้อมเมืองสมัยก่อนเลยนะครับ ที่แบบตัดเสบียงทุกอย่าง เป้าหมายจริง ๆ คืออะไรครับ ต้องการให้เศรษฐกิจเขาพังไปเลย หรือว่ามีอะไรที่ลึกกว่านั้น
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ เป้าหมายหลักไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เป็นการตัดท่อนน้ำเลี้ยงของกลไกอำนาจรัฐบาลเตหะรานโดยตรงเลย โดยเฉพาะกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC
อ๋อ ที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของระบอบเขา
ใช่ค่ะ ยุทธศาสตร์นี้คือมองว่าเมื่อไม่มีเงินจ่ายให้ทหาร ไม่มีงบปฏิบัติการ IRGC ก็จะอ่อนแอลง ความจงรักภักดีก็จะเริ่มสั่นคลอน คือมันเป็นการเตรียมพื้นที่จากภายในให้มันวุ่นวาย เพื่อที่ว่าถ้ามีปฏิบัติการทางทหารจริง ๆ มันจะได้ง่ายขึ้น
โอเคครับ คือวอชิงตันกำลังใช้คีมเศรษฐกิจบีบอิหร่านสุดแรงเลย แล้วทางฝั่งเตหะรานล่ะครับ พวกเขามีปฏิกิริยายังไงบ้าง คงไม่ได้นิ่งเฉยแน่
โอ้โห ไม่เลยค่ะ อิหร่านตอบโต้แบบแข็งกร้าวในระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ประธานรัฐสภาถึงกับประกาศภาวะสงครามอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
ๆภาวะสงครามเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำที่รุนแรงมากแล้วก็มีคำสั่งระดมพลครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ตั้งเป้าไว้ที่ 5 ล้านคน
5 ล้านคน
ค่ะ ซึ่งรวมทั้งกองทัพปกติ แล้วก็กองกำลังอาสาสมัครที่เรียกว่าบาซิชที่ขึ้นชื่อเรื่องความภักดีมากๆ
ตัวเลข 5 ล้านคนนี่มันน่าตกใจมากเลยนะครับ นี่มันไม่ใช่แค่การเตรียมรบแล้ว เหมือนเขากำลังจะบอกว่าพร้อมเปลี่ยนทั้งประเทศให้เป็นสนามรบเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือการส่งสารที่ชัดเจนมากๆ ไปถึงวอชิงตันเลย ว่าอิหร่านไม่ได้มองว่านี่เป็นการเผชิญหน้าธรรมดา แต่คือสงครามเต็มรูปแบบแล้วนะ
อืม
พวกเขากำลังจะบอกว่าถ้ามีการลุกรานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามพลเมืองทุกคนจะลุกขึ้นสู้ มันคือยุทธศาสตร์ป้อมปราการมนุษย์ เพื่อป้องปรามไม่ให้สหรัฐตัดสินใจลงมือง่ายๆ
นั่นคือการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ เขาขู่ว่าจะตอบโต้อย่างไร ถ้าเกิดรู้สึกว่าการโจมตีกำลังจะมาถึงตัวละ
ส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนที่อันตรายที่สุดเลยค่ะ อิหร่านประกาศว่าจะใช้หลักการโจมตีก่อนเมื่อพบสัญญาณ
หมายความว่า
หมายความว่าเขาจะไม่รอให้จรวดลูกแรกยิงเข้ามาค่ะ แต่ถ้าหน่วยข่าวกรองของเขาประเมินว่าการโจมตีจากสหรัฐมันใกล้จะเกิดขึ้นแล้ว พวกเขาจะเปิดฉากยิงก่อนทันที
แล้วเป้าหมายที่เขาประกาศไว้คือที่ไหนบ้างครับ
เขาประกาศชัดเจนเลยค่ะ คือฐานทัพสหรัฐทั้งหมดในกาตาร์และบาเรน ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองเรือที่ 5
โอ้โห หัวใจหลักเลย
ใช่ค่ะ หัวใจของอำนาจทางฐานสหรัฐในภูมิภาคเลย และเป้าหมายที่ 2 ก็คือดินแดนทั้งหมดของอิสราเอล
เท่ากับว่าถ้าเขาลงมือ เขาพร้อมจะจุดชนวนสงครามระดับภูมิภาคทันทีเลย
ใช่ค่ะ ด้วยการยิงขีปนาวุธหลายพันลูก เป็นกลยุทธ์ที่เสี่ยงและอันตรายมากๆ
ตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าสนใจแล้วก็น่ากลัวไปพร้อม ๆ กัน เพราะว่าแหล่งข่าวที่เราได้มาเนี่ยให้รายละเอียดเกี่ยวกับปฏิบัติการทางเลือกที่ไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบ แต่เป็นการจู่โจมแบบเขาเรียกว่าแบบศัลยกรรมเลย ที่ใช้ชื่อรหัสว่ากรงเล็บอินทรี 2.0 หรือ Eagle's Talon 2.0 มันคืออะไรครับ
กรงเล็บอินทรี 2.0 คือชื่อรหัสของปฏิบัติการลับสุดยอดค่ะ วัตถุประสงค์เนี่ยแตกต่างจากสงครามทั่วไปโดยสิ้นเชิงเลย เป้าหมายไม่ใช่การสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะคะ
อ้าว ไม่ใช่การสังหารเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่การเป็นสกัดตัว หรือ extract หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ บุกเข้าไปจับเป็นออกมาจากหลุมหลบภัยใต้ดินที่ป้องกันแน่นหนาที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องขอหยุดตรงนี้ก่อน ในรายงานมันมีพูดถึงโดรนยุงด้วยใช่ไหมครับ โดรนจิ๋วๆที่มีระบบจดจำใบหน้า บินเข้าไปตามท่อระบายอากาศได้ คือเรื่องแบบนี้มันมีจริงแล้วเหรอครับ ผมนึกว่ามีแต่ในหนัง
ตามรายงานข่าวกรองนะคะ เทคโนโลยีนี้ถูกทดลองใช้สำเร็จมาแล้วในปฏิบัติการที่เวเนซุเอลาค่ะ มันคือไมโครโดรนที่ทำหน้าที่เหมือนหน่วยลาดตระเวนล่องหน
ครับ
มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในอาคาร เพื่อยืนยันตำแหน่งเป้าหมายแบบเรียลไทม์ส่งพิกัดกลับมาให้หน่วยจู่โจม โดยที่เป้าหมายไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองถูกล็อกเป้าแล้ว
โอเค นั่นคือการหาตัว แล้วจะจัดการกับทหารยามที่ป้องกันแน่นหนาได้ยังไง โดยที่ไม่ให้เกิดการยิงปะทะกันใหญ่โตครับ
นั่นคือเทคโนโลยีชิ้นที่ 2 ที่ถูกพูดถึงค่ะ อาวุธพลังงานตรง หรือ Directed Energy Weapons
อาวุธพลังงานตรง
ค่ะ หรืออาวุธคลื่นไมโครเวฟพลังงานสูง ลองนึกภาพตามนะคะ แทนที่จะใช้กระสุน อาวุธนี้จะยิงลำคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็นออกไปทำให้ระบบประสาทของทหาร ยามหยุดทำงานชั่วคราว แล้วก็ล้มลงหมดสติทันที โดยไม่มีเสียงแม้แต่แอะเดียว
เดี๋ยวสิครับ หมายความว่าทำให้ทหารทั้งกองหลับได้โดยไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลยเหรอครับ นี่มันเปลี่ยนกฎการลอบเร้นไปหมดเลยนะ
ถูกต้องค่ะ และองค์ประกอบสุดท้ายที่ทำให้ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ คือการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B21 Raider กับเฮลิคอปเตอร์ล่องหนรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาให้หลบระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดอย่าง S-400 ได้
โอ้โห
มันเหมือนกับการที่คุณมองจอเรดาร์แต่ไม่เห็นเครื่องบินนะคะ เห็นเป็นแค่สัญญาณรบกวนจางๆทำให้พวกเขาสามารถบินลึกเข้าไปในน่านฟ้าเตหะรานได้โดยไม่มีใครรู้
ฟังดูแล้วเทคโนโลยีมันน่าทึ่งมากนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปได้แค่ไหนกัน คืออิหร่านไม่ใช่เวเนซุเอลานะครับ เขามีกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติหรือ IRGC ที่ขึ้นชื่อเรื่องความภักดีแบบยอมตายถวายชีวิตเลย การบุกเข้าไปแบบนั้นมันอาจจะกลายเป็นสงครามกลางเมืองที่นองเลือดมากๆได้ง่าย ๆ เลย
นั่นคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เพนตากอนกังวลมากที่สุดด้วย IRGC มีนักรบหลายพันคนที่พร้อมจะเป็นโล่มนุษย์
ครับ
แต่ปัจจัยที่อาจจะทำให้วอชิงตันมองว่าปฏิบัติการนี้มีความเป็นไปได้ มันมาจากสองด้านค่ะ 1. คือปัจจัยภายในของอิหร่านเอง ตอนนี้มีการประท้วงลุกลามไปทั่ว 15 เมืองใหญ่แล้ว
อ๋อ เพราะปัญหาเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ ประชาชนเดือดร้อนหนักมาก 2 คือปัจจัยด้านข่าวกรองค่ะ มีรายงานว่านายทหารระดับสูงของอิหร่านบางส่วน เริ่มไม่พอใจระบอบ แล้วก็แอบส่งข้อมูลสำคัญให้ CIA เพื่อแลกกับความปลอดภัยของตัวเอง ความแตกร้าวจากภายในนี่แหละค่ะ คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด
เข้าใจแล้วครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ เรามีทั้งการโชว์พลัง การขู่สงคราม แผนปฏิบัติการไฮเทค อะไรคือเส้นตายหรือจุดชนวนที่จะทำให้เกิดเรื่องขึ้นจริง
สหรัฐได้ขีดเส้นตายหรือ red line เอาไว้ชัดเจนมากค่ะ ข้อแรกคือถ้าจำนวนผู้ประท้วงที่เสียชีวิตจากการปราบปรามของรัฐบาลอิหร่านเกิน 544 คน
ๆ 544 คนทำไมต้องเป็นตัวเลขนี้ครับ
ตัวเลขนี้มีนัยสำคัญบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผยค่ะ แล้วข้อที่ 2 คือคำขาดที่บอกว่า ถ้าพวกเขาเริ่มแขวนคอผู้ประท้วง พวกเขาจะต้องเจอกับผลลัพธ์ที่เลวร้าย
การกำหนดตัวเลขผู้เสียชีวิตแบบนี้มันฟังดูน่าขนลุกนะครับ เหมือนเปลี่ยนโศกนาฏกรรมให้เป็นตัวเลขบนกระดานคะแนน เพื่อใช้เป็นเงื่อนไขในการใช้กำลังทหารเลย
มันคือการเมืองที่โหดร้ายค่ะ หลายฝ่ายเลยมองว่านี่คือกับดักที่เปิดทางให้สหรัฐ อ้างความชอบธรรมในการใช้กำลังทหารได้ทุกเมื่อ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ท่ามกลางความตึงเครียดทั้งหมดนี้ ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้นเบื้องหลัง
ซึ่งก็คือความพยายามเจรจาใช่ไหมครับ มันดูขัดแย้งกับสถานการณ์ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ นี่คือความซับซ้อนของมัน มีรายงานที่น่าเชื่อถือว่ารัฐบาลอิหร่านได้ติดต่อสหรัฐอย่างลับๆ เพื่อขอเจรจา แต่จุดยืนของวอชิงตันยังคงแข็งกร้าวมาก คือจะไม่มีการเจรจาใด ๆ ทั้งสิ้น จนกว่าความรุนแรงต่อผู้ประท้วงจะยุติลง
มันคือยุทธศาสตร์คีมหนีบที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ อิหร่านกำลังโดนบีบจากสองทางพร้อมกัน คือภัยคุกคามทางทหารจากข้างนอก กับวิกฤตศรัทธาจากประชาชนข้างใน สรุปแล้วนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ เรามีบรรทัดฐานใหม่ทางการทหารจากเวเนซุเอลาเป็นตัวอย่าง มีรัฐบาลสหรัฐที่เชื่อมั่นในเทคโนโลยีของตัวเองมากๆ และก็มีรัฐบาลอิหร่านที่ตอบโต้ด้วยการขู่จะทำสงครามใหญ่ ในขณะที่ข้างในบ้านตัวเองก็กำลังมีปัญหาอย่างหนัก
สิ่งที่ต้องย้ำเลยก็คือ ถ้าความขัดแย้งนี้มันเกิดขึ้นจริง ๆ มันจะไม่ใช่สงครามแบบเดิมๆที่วัดกันด้วยจำนวนทหารอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่จะเป็นการแข่งกันด้วยเทคโนโลยี เจตจำนงทางการเมืองแล้วก็สงครามข้อมูลข่าวสาร
หมายความว่าการระดมพล 5 ล้านคนอาจจะไม่มีความหมายมากนัก
อาจจะมีความหมายน้อยมากค่ะ เมื่อต้องเจอกับฝูงบินล่องหน โดรนจิ๋วที่มองไม่เห็น และอาวุธที่ทำให้กองทัพเป็นอัมพาตได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ นี่คือภาพของสงครามยุคใหม่ที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันวันนี้จบลงด้วยสถานการณ์ที่เปรียบได้ว่า กระสุนออกจากรังเพลิงแล้ว เหลือแค่รอการเหนี่ยวไกเท่านั้นเองนะครับ ผมเลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้ไปคิดกันต่อ หลักการใหม่ของสหรัฐที่ว่าด้วยการบุกจับผู้นำต่างชาติมาดำเนินคดี ที่เรียกว่าการมอบความยุติธรรมระหว่างประเทศผ่านปฏิบัติการพิเศษนี้ กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าแนวคิดเรื่องอธิปไตยของชาติที่เป็นรากฐานของโลกเราในศตวรรษที่ 21 ไปตลอดกาลอย่างไร